ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวโปรเจกต์นะครับเป็นโปรเจกต์เก็บเอกสารของพนักงานนะครับเก็บประวัตินะครับเก็บประวัติเก็บเอกสารของพนักงานของแต่ละคนนะครับโดยที่แอดมินนะครับจะเป็นคนเก็บประวัติให้นะครับแล้วก็ให้ยูเซอร์เนี่ยคนดูเดี๋ยวจะเริ่มการติดตั้งตัวโปรเจกต์นะครับตัวโปรเจกต์เนี่ยเขียนด้วย PHP นะครับแล้วก็ฐานข้อมูลเป็น MySQL นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือเซมนะครับหรือ XM ก็เข้า Google นะครับแล้วพิมพ์ xampp นะครับแซมนะครับหรือว่า x m เสร็จแล้วก็กดลิงก์นี้นะครับดาวน์โหลดก็ให้เราโหล,ลดตรง,งนี้ครับ7 4 1 0ตอนที่เราโหลดเนี่ยมันอาจจะเป็นเวอร์ชั่นอื่นนะครับแต่มันเป็นเวอร์ชั่นอะไรก็ได้ขอให้มันเป็น7ก็พอนะครับมันอาจจะเป็นจุด8หรือมันอาจจะเป็น8นะครับก็ขอให้มันเป็น7ขึ้นขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วกดโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับวิต,ตั้งไม่มีอะไรครับกดนิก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 ไปเรื่อยๆเลย,เลยไม่ต้องสนใจอะไรพอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็อยู่ที่ไดซี C นะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วโปรแกรม,มอยู่ที่ไดซี C. แล้วก็แอมนะครับตัวนี้ครับแอมหรือแอมเสร็จแล้วก็มาที่ HT Doc เดี๋ยวเราเอาโปรเจกต์มาวางไว้ตรงนี้นะครับเอาโปรเจกต์มาวางไว้ตรงนี้คราวนี้เราไปที่ไฟลโปรเจกต์ที่โหลดมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้ document คลิกขวานะครับแตกไฟล์ออกมา x t a c to document พอแตกไฟล์เสร็จแล้วครับก็ได้ไฟล์ document มานะครับไฟล์ document นะครับแล้วข้างในเ็า copy ็ document นะครับาวางที่ตรง h i t doc นะครับแซมหล้ว h i t doc วางเลยครับวางคลิกขวาวางเลยพอลงไฟล์เสร็จแล้วก็ได้ของด็อกิเมนต์มาแล้วก็กด rename ให้เป็นตัวดีเล็กก็พอครับเป็นดีเล็กด็อกิเมนต์พอเสร็จแล้วให้เราถอยหลังกลับมาทีหนึ่งนะครับแล้วก็มา start นะครับ xm start นะครับแต่เราไม่กด start นะรเรากดที่ xm control นะครับ ถ้าเรากดสตาร์สอันแรกนะครับต้องติดด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวจะมีการอับาดแลวก็ช่างมานับแต่ขอให้เลขขึ้นนะครับเนี่ยเลขพวกนี้ขึ้นแปดศูนย์สี่สามก็สามส่วนศูนย์หกเนี่ยต้องขึ้นพอเลขขึ้นเสร็จแล้วนะครับเราไปที่เบ์เซอร์นะครับมาที่แค่ที่ด็อกก่อนแล้วก็มาที่ก็คือเปนอีกรอบหนึ่งนะครับข้างในตอนนี้ใค่มาที่เบ์เซอร์นะครับพิมพ์หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งนะครับพิมพ์แค่นี้ก็พอนะครับ มันจะขึ้น xm d a d b o a r d นะขึ้นมาให้เรามาที่ ppmadmin นะครับเพื่อสร้างถ่ายข้อมูลเราสามารถเอาวิดีโอขั้นตอนนี้ไปแคปในเล่มได้นะครับไปแคปใส่เล่มได้ข้อน,นี้เรามาที่ database นะครับให้เราหาตรงนี้นะครับหา utf8 general ครับอยู่ข้างบนนิดเดียวครับตรงนี้อยู่ใน general ci เสร็จแล้วเราพิมพ์คำว่า document ครับเสร็จแล้ว corporate. ก้อเขตก็จะได้ document มานะครับ database ก้อนนึ่งเปล่าๆก็เรา import นะครับแล้ว import เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ project document นะครับที่เราเปิดไว้มาที่คำว่า database ครับเอาคำว่า document นะครับลากใส่ลงไปนะครับลากใส่ลงไปลากใส่เสร็จมันจะเป็น success เห็นไหครับก็คือลงเสร็จแล้ว ถ้าเรากดรีเฟรชสักทีหนึ่งนะครับก็จะได้ถ่ายข้อมูลมาครับพอเสร็จแล้วจะได้ยูเซอร์นะครับขึ้นมาอย่างนี้ส่นวนนี้ก็จะมีตัวหนึ่งครับเป็นแอดมินนะครับเราจะเปลี่ยนพาส s w เวิร์ดแอดมินก็ได้ก็เดิมคลิกไปเลยอาจจะเป็นสามสี่ห้าหเจดแปดอะไรก็ว่างไปแล้วก,กด enter พาสเวิร์ดแอดมินก็เปลี่ยนแล้ว เราต้องมาเปลีนตรงนี้นะเสร็จแล้วคราวนี้เข้าระบบเข้าระบบนะครับมันก็จะอยู่ที่หน้าหนี้เลยก็คือพิมพ์ตรงนี้หนึ่งสองเจ็ดตัวูถึง slash d o c u m e n t นะครับมันก็จะเข้าหน้าล็อกอินนะครับถ้าเราใส่ผิดนะมันก็เข้าไม่ได้นะครับเพราาใส่ แอดมินแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้กดเราอินเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นแอดมินนะครับแอดมินก็จะเป็นคนเพิ่มนะครับก็จะมีล็อกเอาตัวนี้ล็อกเอาได้ครับก็แอดมินก็จะเป็นคนเพิ่มเอกสารนะครับ ก็เยอะเยอะพอสมควรเลยเราก็เพิ่มเพิ่มไปครับอันนี้ก็เป็นรหัสพนักงานนะครับอาจจะเป็น001นะครับใส่ชื่อพนักงานลงไปครับเช่นนายเรียนดีเก่งมากติดต่ออาจจะเป็นเบอร์โทรนะครับ คนนี้ก็อัปโหลดไฟล์นะครับอัปโหลดไฟล์อ uh, ่าอัปโหลดไฟล์ลงไปนะครับก็มี r e s u m ม ID ่อเดีการ์ดฮาวติชเตอร์เนี่ยอูเชันบอสแล้วก็ Book Bank นะครับใส่เข้าไปแล้วก็นี่คือ User อร์โลนะครับก็คือให้ยูเซอรเนี่ยเข้าไปดูของตัวเองนะครับก็จะเป็น001แล้วกัน,นรหัส1 2 3 4 ถ้าเราจะเพิ่มแอดมินนะครับก็ใส่แอดมินเข้าไปได้เพิ่มแอดมินอันนี้ใส่แค่ยูเซอร์อันนี้ก็เอาโหลดไฟล์เข้าไปนะครับเราก็อัปโหลดไฟล์ pdf ลงไปนะครับเดี๋ยวหาไฟล์ pdf ่อนะครับอัปโหลดไปเห็นไหมครับก็อัปโหลดจตว่าลองสมมุตินะใส่เข้าไป ก็เสร็จแล้วกับบันทึกครับก็เพิ่มข้อมูลสำเร็จนะครับเห็นไหครับได้เรียนดีเยี่งมากนะครับนี้กดวิวดูครับก็จะเห็นไฟล์ pdf นะครับที่อัพโหลดเข้าไปก็กดโหลดได้นะครับกดไปปุ๊บก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดตกลงเพื่อออกมากดอ d ดิทได้ครับเพื่อจะเปลี่ยนนะครับอ d ดิท ก็เมา w s e f i ทับลงไปนะครับเช่นันี้ก็กด delete delete account ได้นะครับของพนักงานก็กด search ได้ครับจากตรงนี้นี่ครับกด search ได้เสร็จแล้วคราวนี้ไปที่ user บ้านนะครับกด log out เข้ามานะครับใส่รหัสพนักงานนะครับใส่ password แล้วจะไม่ได้หนึ่งสองามสี่อกเห็นไหมครับพนักงานก็จะเห็นนะครับของตัวเองกด view ก็จบแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์การเก็บเอกสารของพนักง,งานนะครับหรือว่าเก็บเอกสารอะไรสักอย่างได้นะครับ